But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.
สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันจันทร์ที่ 2 กันยายน 2567 นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Hilux Revo Standard Cab กระบะตอนเดี่ยว 4x4 4x4 2.8 Entry เกียร์ธรรมดา 6 สปีดสีขาวคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 742,000 บาทนะครับนี่ 742,000 บาทก็ถือว่าพอใช้ได้เลยกับราคาค่าตัวแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินสีเทาราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับส่วนต่าง 7,000 นะครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยกระแสตอบรับก็ดีมากๆเลยคนซื้อกันเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนี่ ลูกค้าท่านไหนที่เป็นเกษตรกร เป็นชาวสวนยางสวนปาล์มหรือพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้ที่ต้องการใช้รถหัวเดี่ยวเอาไปลุยในเส้นทางออฟโรดเผื่อขึ้นดอยลงดอยเผื่อ ลุยในเส้นทางออฟโรดรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับหรือใครที่ต้องการรถกระบะตอนเดียวเอาไว้ขับเล่นสนุกสนุกแล้วก็ใช้ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว แต่อยากได้ขับ4รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเกรดปี 2024 ยูโร 5 นะครับนี่สังเกตง่ายๆ VSC TRC เพิ่มเข้ามาให้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับนี่แต่ว่าดีไซน์ด้านหน้ายังคงเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ ก็รายละเอียดของรถรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi reflector เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังคงสว่างชัดเจนเหมือนเดิมนะสำหรับไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi reflector นะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้พร้อมการออกแบบหูแก้วตรงนี้นี่สะท้อนแสงได้ดีเพื่อความปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางบนท้องถนนนะครับ และก็กระจังหน้าและกันชนหน้าก็ยังเป็นดีไซน์เดิมอยู่นะสำหรับหัวเดี่ยวนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์เดิมขนาดใหญ่แบบนี้เลยเป็นแบบสีดำด้านนะครับนี่โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่แล้วก็คิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นแถบสีดำด้านดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยแล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์เดิมแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ถือว่ายังคงหล่อดุดันเท่เร้าใจใครก็มองเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็จะเป็นกรอบไฟตัดหมอกแบบดีไซน์เดิมสีดำด้านแบบนี้เลย แต่ไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะ อันนี้ก็สามารถขอเซลล์ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับนี่ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 17 นิ้วนะครับพร้อมยาง 225/70 R17 ของ Dunlop Grandtech AT 20 นะครับนี่ล้อกระทะเหล็ก 17 นิ้วพร้อมยาง 225/70 R17 ถือว่าให้มาดีเหมือนกันนะครับนี่ล้อกระทะเหล็ก 17 นิ้วถือว่าใหญ่มากๆเลยดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับส่วนด้านหลังยังคงเป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับเพื่อรองรับการบรรทุกประมาณนี้นะครับ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็โลโก้ Hilux แบบโครเมียมติดอยู่ที่บานประตูทั้ง 2 บานเลยแล้วก็โลโก้ 2.8 ลิตรด้วยนะครับ 204 แรงม้า 420 นิวตันเมตรถือว่าแรงจริงประหยัดจริงลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่แก้มรถตรงนี้เลย แล้วก็กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีดำด้านนะครับสามารถปรับองศาแบบไฟฟ้าได้แต่ว่าการพับเก็บนั้นพับเก็บด้วยมือเอาอย่างเงี้ยนะครับนี่ กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับส่วนใบปัดน้ำฝนก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบหน่วงเวลานะครับยกได้แล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วยนะครับเป็นแบบหน่วงเวลานะสำหรับใบปัดน้ำฝนนะครับ เสาอากาศในรุ่นนี้เหมือนกับรีโวทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับรับสัญญาณวิทยุได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถพับเก็บได้อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับนี่ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็เป็นสีดำด้านทั้ง2บานเหมือนเดิมนะครับเสาบีเป็นสีเดียวกับตัวรถการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว 5,265 มิลลิเมตรกว้าง 1,800 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,085 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่วงล้อด้านหน้า 1,500 มิลลิเมตรด้านหลัง 1,510 มิลลิเมตรและที่สำคัญนะครับในเรื่องของ ground clearance นั้นอยู่ที่ 205 มิลลิเมตรและก็มิติกระบะยาว 2,315 มิลลิเมตรกว้าง 1,575 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 480 มิลลิเมตรยังเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับนี่ มีล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยเป็นล้อกระทะเหล็ก 17 นิ้วพร้อมยาง 225/70 R17 นะครับ แต่ว่าด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่เนาะนี่ ระบบกันสะเทือนหลังก็เป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นนะครับแหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่โครงสร้างแชสซีก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะครับนี่ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หลังและคู่หน้าเหมือนเดิมเลยนะครับถังน้ำมันก็จุได้ 80 ลิตรนะครับรองรับดีเซลทั่วไปจนถึง B20 ได้สะดวกสบายเลยนะครับนี่ สติกเกอร์สัญลักษณ์ 4x4 Diff Lock นะครับ 4x4 Diff Lock นะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันเลยนะครับ นี่ช่วงล่างใน Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียว 4x4 นะครับนี่ ยังคงออกแบบเพื่อรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่โช้คอัพก็จะเป็นแบบนี้เนาะแหนบแผ่นก็เป็นแหนบ 5 แผ่น และเป็นแหนบเหนือเพลาด้วยนะครับนี่เพื่อรองรับการบรรทุกนะครับ แต่ว่าบางคนเอาไปเสริมแหนบเสริมเพลาบ้างก็มีบ้าง เพื่อให้น้ำหนักบรรทุกมันดีนะครับ ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับขนส่งสินค้าประมาณนี้นะครับนี่ ยางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 17 นิ้วพร้อมยาง 225/70 R17 นะครับ และทั้งหมดนี้คือช่วงล่างของ Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียวนะครับนี่ 4x4 นะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์รถหัวเดี่ยวนะครับเป็นแบบหลอดฮาโลเจน multi-reflector นะครับนี่แต่ทั้งสองข้างเลย แต่ก็ยังคงสว่างชัดเจนและปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับสำหรับไฟท้ายแบบฮาโลเจน multi-reflector นะครับนี่ ประมาณนี้เลย กระจกบานหลังก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีไล่ฝ้ากระจกหลังแต่อย่างใดแล้วก็มีเหล็กค้ำตรงนี้เหล็กกันกระแทกเพื่อไม่ให้สินค้าไปกระแทกกระจกเพื่อความปลอดภัยนะครับตามมาตรฐานรถหัวเดี่ยวนะครับพื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้เลยกว้างมากๆรองรับการบรรทุกได้ดีนะครับแต่พื้นปูกระบะอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับ โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมติดอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนี้เลยแล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นลักษณะแบบเหล็กแบบนี้นี่เปิดได้2ฝั่งเลยอันนี้ฝั่งแรกฝั่ง2อยู่ตรงนี้ นี่ ก็เปิดได้ง่ายมากๆนะแต่ว่าจะหนักไปหน่อยเพราะไม่ได้ใส่เหล็กช่วยผ่อนแรงเหมือนตัว Rocco นะครับแต่ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูท้ายกระบะ นี่ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับนี่สุดยอดไปเลย เดี๋ยวปิดก่อน ตึงนี่ อันที่สองตึงนี่ปิดได้ง่ายสบายๆเปิดปิดได้ง่ายสบายๆเลยนะครับ อ๋อลืมไปตะขอเกี่ยวนะครับมีทั้งหมด5ขอนะครับตะขอเกี่ยวมี5ขอข้างนู้นก็5ขอที่ฝาท้ายกระบะก็เป็น2ขอรวมเป็น12ขอนะครับแต่ถ้านับแยกก็จะเป็น5ขอนะครับนี่ ประมาณนี้เลย ไฟเบรกดวงที่3ก็เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้เลยสำหรับไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็นแบบ LED นะครับ โลโก้ Hilux แบบโครเมียมแล้วก็โลโก้ Hilux Revo แบบโครเมียมสลับกับสีแดงเสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้ Toyota Hilux Revo ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนกันชนท้ายในรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับแต่ก็สามารถขอเซลล์ติดตั้งกันชนท้ายเพิ่มเติมได้ แต่ว่าบางคนก็ใส่กันชนท้ายแบบเหล็กก็สามารถติดตั้งได้นะครับนี่สำหรับกันชนท้ายนะครับ มีให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ มีสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ ในรุ่นอัปเกรดปี 2024 ยูโร 5 นั้นถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3 จุด 2 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย SRS 3 ตำแหน่งนะครับคู่หน้า 2 ตำแหน่งเข่าคนขับ 1 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC นะครับนี่แล้วก็โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ประมาณ 6.3 เมตรนะครับมีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 6.3 เมตรนะครับมีระบบความปลอดภัยถือว่าให้มาแบบจัดเต็มในทุกด้านคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป ก็นานแล้วเนาะที่ไม่ได้ดูรุ่นนี้ <laughs> วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับรถหัวเดี่ยว 4x4 นะครับ นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เลย ถึงแม้จะเป็นรถหัวเดี่ยวแต่ภายในห้องโดยสารนั้นถือว่าสวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบายบรรยากาศดีมากๆเลยตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียว 4x4 The แบกคอกซิ่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ แผงข้างประตูก็จะเป็นวัสดุยูริเทนสีดำนะครับนี่พร้อมการตกแต่งแถบด้านข้างที่เป็นแถบสีดำด้านนะครับมือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีดำด้าน ที่ล็อกและปลดล็อกประตูก็เป็นสีดำด้านนะครับ ที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุผ้าสีดำนะครับนี่ แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายก็คือระบบออโต้และการหนีบ jam protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับส่วนด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาแบบนี้เลย อันนี้ช่องวางหนังสือวางเอกสารโบชัวก็ได้ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้รถหัวเดี่ยวมีทั้งหมด 2 ตำแหน่งอยู่แล้วสำหรับรถหัวเดี่ยวนะครับลำโพงมี 2 ตำแหน่งนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบหนังกำมะหยี่สีดำแบบนี้ตรงกลางก็มีลายเจาะรูนะนี่เบาะนั่งแบบหนังกำมะหยี่สีดำนะครับนี่ และเป็นเบาะแบบแยกด้วยนะ60ถึง40นะครับนี่แต่ก็นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดี ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีปีกตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดี ส่วนเบาะ แบบแยก 60 ก็นั่งได้สบายเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็สามารถ ปรับอย่างนี้ได้นะเพื่อไปเอาของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆซ่อนด้านหลังก็มีทุกรุ่นแหละนะครับสำหรับรถหัวเดี่ยวนะครับตามสไตล์หัวเดี่ยวนะครับนี่ เดี๋ยวขอกลับคืนที่เดิมก่อน นี่ แต่ว่าการปรับเบาะนั้นยังคงเป็นแบบ manual เลื่อนเอนได้นะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียว 4x4 ได้แบบคอกซิ่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่คอนโซลด้านหน้าต้องยอมรับเลยว่าสวยงามหรูหราจริงๆนะครับการตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีดำด้าน สวยงามและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับแถบสีดำด้านนะครับนี่ พวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำนะครับนี่เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต3ก้านปรับระดับได้4ทิศทางเหมือนเดิมนะครับโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมแถบตรงนี้ก็เป็นแถบสีดำด้านนะครับแต่รถหัวเดียวแน่นอนอยู่แล้วไม่มีปุ่ม multifunction แต่อย่างใดนะครับนี่ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลานะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้าเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับส่วนเปิดปิดไฟตัดหมอกก็ติดตรงนี้ตรงไหนก็ได้เพิ่มเติมนะครับ นี่ประมาณนี้เลย กุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับพร้อมไฟแสดงตำแหน่งกุญแจด้วยโดยตัวกุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมท jackknife key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำด้านแล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า2คู่หน้าตรงนี้เลยมาพร้อมปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนาฬิกาที่ปรับตั้งนาฬิกาแล้วก็ตัวปรับทิศทางของแอร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่นี่นี่กล้องจะไม่โฟกัสไปหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่นี่แล้วก็ปรับ manual ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับเย็นสบายสุขภาพดีกับทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็มีมาให้ครบเลยนะครับนี่เวลาทำงานเหนื่อยๆก็เอาแก้วน้ำเย็นๆน้ำเย็นๆมาวางตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของปุ่มไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ยูโร 5 นะครับนี่ปุ่มเผาเขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ยูโร 5 นะครับหรือว่า DPF ประมาณนี้นะครับ ก็จอดรถในที่โล่งๆก็ แล้วก็กดเปิด DPF เพื่อทำการไล่เขม่าไอเสียนะครับแต่ถ้าขับรถไป ระบบมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติไม่ต้องตกใจนะครับถ้าขับรถไปนะครับระบบมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงรถที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ถังน้ำมันก็จุ 80 ลิตรนะเนาะ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับนี่รถหัวเดี่ยว 4x4 นะครับแต่ก็ขึ้นได้ง่ายสบายๆเหมือนกัน แต่ว่าจะลำบากนิดนึงเพราะไม่มีบันไดข้างนะครับ <laughs> มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบอนาล็อกพื้นฐานนะเป็นแบบอนาล็อกธรรมดาพื้นฐานอย่างเงี้ยนะครับฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์เกจวัดความร้อนประมาณนี้ส่วนฝั่งขวาเป็นมาตรวัดความเร็วกิโลเมตรแล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอเล็กๆแท่งเล็กๆธรรมดาธรรมดาอนาล็อกประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะเป็นวัสดุยูริเทนสีดำไม่ได้เป็น soft touch นะตามสไตล์รถหัวเดี่ยวนะครับ อันนี้ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยหรือ passenger airbag นะครับนี่ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับก็เก็บของได้ง่ายอเนกประสงค์หลากหลายแต่น่าเสียดายไม่มี cool box แต่อย่างใด ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดและกุญแจล็อกนะครับสามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายเก็บหนังสือเอกสารต่างๆ แล้วก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับคู่มือการใช้รถของ Toyota แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่านะครับถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับนี่ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็คือหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย ก็เหมือนกับรุ่น Z Edition ตัวเตี้ยหน้าใหม่ประมาณนี้นะครับ หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ และที่สำคัญมีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นนะครับ มีเชื่อมต่อความสุข และความบันเทิงได้ทุกการเดินทางเลยทีเดียวนะครับนี่แอร์ในรุ่นนี้ยังคงเป็นแอร์แบบมือหมุนอนาล็อกธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ Full Mode Control นะครับ แต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ มีทั้งปรับทิศทางลมและฝ้ากระจกหน้า ระดับความแรงของพัดลม ระดับน้ำยาแอร์ เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับนี่ ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มาช่องเดียวเท่านั้นนะครับนี่แล้วก็ช่องเสียบ USB ก็ให้มาแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับในช่องเสียบ USB และยังเป็น Type A ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะ สามารถติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมได้ ทาง Toyota เขาก็มีอุปกรณ์แท้จากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนี่ทีเด็ดนี่รุ่นปี 2024 อัปเกรดใหม่ Euro 5 ได้ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับ ก็เปิดปิดใช้งานได้ แต่ทางที่ดีเปิดไว้ตลอดเวลาจะดีมากๆเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ในกรณีที่ต้องใช้กำลังฉุดสูงก็สามารถปิดได้เช่นกันนะครับ Diff Lock นะครับควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคที่ยากๆไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบขับเคลื่อน4ล้อ Part Time H2 H4 แล้วก็ 4L ก็มีมาให้ครบเหมือนกันนะครับ อันนี้ช่องวางโทรศัพท์มือถือนะครับนี่อันนี้รหัส รูปรถประมาณนี้นะครับนี่ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมตามสไตล์รถหัวเดี่ยวนะครับเป็นแบบ manual ธรรมดานะสำหรับกระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนนะครับนี่ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับก็เป็นหลอดสีส้มธรรมดานะไม่ได้เป็นหลอด LED แต่อย่างใดนะครับนี่ไฟส่องสว่างเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะครับกล่องเก็บแว่นตาก็สามารถเก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้สบายๆเลยนะครับที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีเงินนะครับแต่รถหัวเดี่ยวไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่มีกระจกให้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่มีกระจกให้ก็อย่าเพิ่งไปหวังเลยนะครับเพราะไม่มีกระจกอยู่แล้วนะครับนี่แต่ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วยนะครับนี่ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ ขับสนุกเร้าใจ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับนี่หัวเกียร์ก็เป็นยูริเทนสีดำฐานเกียร์ก็เป็นเหล็กสีดำประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ที่โล่งๆแบบนี้คือหนังตรงนี้แหละ <laughs> เห็นแล้วมันแปลกตาดีนะครับนี่แต่จริงๆก็มีมาตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับนี่ถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดถือว่าเข้าเกียร์ง่ายขับสบายขับสนุกเร้าใจ ราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับ อัตราทดเกียร์เกียร์ 1 4.784 เกียร์ 2 2.423 เกียร์ 3 1.443 เกียร์ 4 1.000 เกียร์ 5 0.826 เกียร์ 6 0.643 เกียร์ถอยหลัง 4.066 อัตราทดเฟืองท้ายต่อ 1 3.583 ครับนี่เกียร์ธรรมดา 6 สปีด อัตราทดเกียร์ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 นี่แต่ถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังต้องผลักดันให้สุดตึ้งนี่จึงจะสามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้ แต่ในกรณีที่ติดตั้งกล้องมองหลังภาพด้านหลังก็จะแสดงที่จอโดยอัตโนมัตินะครับนี่แต่ว่าเหยียบคลัตช์ทุกครั้งเวลาเข้าเกียร์ด้วยนะครับนี่ เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบ manual ธรรมดานะตามสไตล์รถกระบะหัวเดี่ยวนะครับนี่ไม่มีที่พักแขนเนาะก็เพราะเป็นเบาะแบบแยก 60ถึง40 นะครับนี่ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับไป รถหัวเดี่ยวก็จะประมาณนี้แหละนะครับนี่ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียว 4x4 ของ Toyota Hilux Revo นะครับนี่ สวยงามหรูหรากว้างขวางนั่งสบายแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็พอเพียงละนะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ GD Super Power 2.8 ลิตร ขนาด 2,800 ซีซี รหัส 1GD FPV High VN Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า 150 กิโลวัตต์ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร ที่ 1,400 ต่อ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับ และก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบ iArt นะครับ ช่วยควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมัน ให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบ iArt นะครับ ควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคู่แต่ละหัวฉีดอย่างอิสระและแม่นยำทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะครับ ช่วยการฉีดจ่ายน้ำมันละเอียดยิ่งขึ้นเผาไหม้หมดจดคุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันอย่างแท้จริงนะครับนี่ VN Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้น และก็ยังคงความประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่ แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงทนทานบำรุงรักษาง่าย แกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะครับนี่สังเกตง่ายๆรูปทรงหมูยอ2ท่อนเนี่ยแบบนี้ก็คือระบบบำบัดไอเสียยูโร 5 นะครับ ก็ DPF ประมาณนี้ ระบบจะทำหน้าที่บำบัดไอเสีย แล้วก็ทำการไล่เขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ยูโร 5 หรือว่า DPF นะครับซึ่งทำงานร่วมกับปุ่ม DPF ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จำเป็นต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆนะครับเพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับไม่งั้นขายรถไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นต้องมีการติดตั้งแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ผ่านยูโร 5 นะครับนี่ประมาณนี้เลย แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน แล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าทุกๆ 6 เดือนหรือประมาณ 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์ GD Super Power 2.8 ลิตร 204 แรงม้า 420 นิวตันเมตร แรงจริงประหยัดจริง ลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียว 4x4 2.8 Entry เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาวในราคาค่าตัว 742,000 บาทนะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับนี่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ แล้วก็ขายดีมากๆ สวยงามน่าใช้มากๆเลย ทุกท่านต้องชอบและอยากได้เป็นเจ้าของรุ่นนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคัน หรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris AT Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Civic หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 998 555 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาววัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจ และเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดีปีมังกรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ